สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin FC รับซื้อเหรียญนะครับคลิปนี้ผมนำข้อมูลมานำเสนอนะครับมีหลายๆท่านสอบถามกันมานะครับทั้งคอมเมนต์แล้วก็ทางข้อความเพจนะครับหรือว่าทางไลน์ก็แล้วแต่นะครับสอบถามมาว่า เหรียญแบบนี้มีจริงหรือเปล่านะครับผมก็เห็นจากหลายๆเพจนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นบ้างนะครับเขาเรียกว่าเหรียญลูกผสมนะครับ ก็คือเหรียญที่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ50 สตางค์ ปีกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ด้านหัวจะเป็นแบบหมุนเวียนนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญปกติก่อนนะครับเหรียญปกตินะครับ นี้ตัวอย่างนะครับ <coughs> เหรียญปกติก็คือเป็น เหรียญด้านหัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านก้อย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเหรียญรุ่นปีกาญจนาภิเษก ด้านหัวแบบนี้นะครับพระพักตรงแบบนี้แล้วก็ด้านก้อยก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญที่มีการสอบถามมานะครับหลายๆเพจก็รับซื้อนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นเหรียญลูกผสมนะครับด้านหัว เป็นแบบนี้แล้วก็ด้านก้อยเป็นแบบนี้มีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูคำตอบกันนะครับเหรียญลูกผสมแบบนี้มีจริงหรือเปล่านะครับก็
นี่นะครับคำตอบอยู่ในคลิปนี้นะครับ
ความเชื่อของผมนะครับผมก็เห็นมาแล้วนะครับจากพี่ๆหลายๆท่านในกลุ่มนักสะสมนะครับ มีพบเจอน้อยมากนะครับนับเหรียญได้เลยนะครับที่มีการนำเอาออกมาโชว์กันนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงนะครับราคาก็ เล่นกันหลักหมื่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเหรียญค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับ นำข้อมูลมานำเสนอมากกว่านะครับให้มือใหม่ได้ศึกษากันนะครับว่าเหรียญแบบเนี้ย มีอยู่จริงนะครับบางเหรียญที่เราไม่เคยเห็นนะครับ บางเหรียญที่เราไม่เคยเห็นก็มีจริงนะครับแต่ว่าบางเหรียญที่เราไม่เคยเห็น หลายๆเพจเขาทำคลิปออกมานะครับก็อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับผมก็เน้นทำคลิปเฉพาะเหรียญที่มีข้อมูลอ้างอิงมีหลักฐานจริงๆนะครับ ก็คือเน้นสำหรับคนที่สนใจนะครับใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับเลื่อนผ่านไปก่อนได้เลยนะครับอันนี้ก็คือหลายๆท่านก็น่าจะรู้นะครับว่าเพจผมช่องผม นำเสนอข้อมูลชัดเจนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือนำมาให้ชมกันนะครับเป็นคำตอบที่หลายๆท่านสอบถามกันมานะครับว่าแบบนี้มีจริงหรือเปล่านะครับโดยส่วนตัวผมยืนยันนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีจริงแต่ว่ามีนับเหรียญได้เลยนะครับจำนวนน้อยมากราคาเล่นกันก็หลักหมื่นแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญลูกผสมแบบนี้นะครับยังมีเหรียญลูกผสม อีกหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลหรือว่ามีคลิปเหรียญจริงๆนะครับก็จะนำข้อมูลมานำเสนอเพื่อเป็นความรู้ให้กับมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ